ห่างเหินไป 1 วันนะครับนะอาจารย์ปอติดธุระฝนก็ตกเหลือเกิน แล้วก็ไม่ค่อยสบายด้วยนะครับผิดแพ้อากาศนะครับแพ้อากาศอยู่นะครับนะ เลยไม่อยากใช้เสียงมาก เดี๋ยวจะไอครอกกระแดกอีกนะครับ อันนี้แบ่งปันนี่ สูตรนี้นะครับก็เคยให้ไปแล้วนะ แต่มาให้สังเกตดีๆ ท่านจะพลิกนะ มันจะมาหน่วยส่วนมากเป็นหลักเห็นไหมครับ นี่61ก็หน่วย21ก็หน่วยก็51ก็หน่วย3ไอ้23ก็หน่วย อันนี้ก็หน่วย อันนี้ก็มาหน่วย อันนี้มานานๆจะมา10นะครับ ส่วนมากจะติดหน่วยนะ36เห็นไหมครับ มาทั้ง10ทั้งหน่วย85มาทั้ง10ทั้งหน่วย แล้วก็70มาทั้ง10ทั้งอันนี้มา10นะครับพอ10ปุ๊บมาหน่วยเลย แล้วมาหน่วย อันนี้มา10ปุ๊บตรงงวดต่อไปต้องมาหน่วยเลย3กับ6มาหน่วยนะครับ มา10ครั้งดิ2ครั้ง3ครั้งเองนะครับนะ มา10 3ครั้งนะครับ7กับ0ก็มาหน่วย0กับ3มาหน่วย1กับ4มาหน่วยงวดนี้4กับ7ถ้ามาหน่วยนะครับนะ ปักไว้หน่วยเลยนะครับ ถ้าใครได้หลัก10ข้างล่างแม่นๆนะเอา2ตัวนี้ไปจับนะครับนะ นะครับนะเดี๋ยวจะไล่ให้ดูนะครับนะก่อนอื่นก็เช่นเคยครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับช่องนี้จะขึ้นมาเป็นแนวทางไว้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น เราไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามช่องหมูนาทีทองนะครับนะเดี๋ยวจะแจก แคปหน้าจอเลยใครอยากได้สูตรก็แคปไว้นะครับแคปไปเลยนะครับนะแคปไปเลย2ตัวมาตัวอ้าวไม่ทันเอาแคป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 ไปเลยครับ มีคงที่ด้วยครับมีบวก7คงที่ด้วยนะทำดีๆนะครับมี7คงที่ด้วยนะครับนะ นะครับนะ ไม่เสียเวลานะครับนี่ ตัวนี้แหละว่าจะให้หน่วยตัวนี้แหละตัวสำคัญตัวนี้แหละ มันอยู่ตรงนี้สูตรก็ให้ไปแล้วนะ เพราะเป็น10 10สูตรมันหลายสูตรถ้าจะมีต้องหยิบเอาสูตรไหนสูตรหนึ่งมาตัดสินใจไอ้นี้ก็มา10หน่วย นี่ตัวนี้ก็มา10หน่วยไอ้นี่สิมา3หลัก ไอ้นี่ชนไอ้นี่ไม่เคยผิดเลยนะครับ <coughs> มาเดี๋ยว <coughs> ว่างๆจะเอาลอกใหม่นะครับเอามาชนกันให้เห็นชัดๆแต่แน่ๆก็คือ369ใครไม่มีติด3ตัวนี้นะ รัฐบาลนะครับอย่าเล่นหวยเด็ดขาดกินเจี๊ยะอย่างเดียวเลยนะครับ ภายใน3ตัวนี้ ต้องติดอันนี้เห็นมี3กับ6แล้วเพิ่ม9มา1ตัวนะครับเพิ่ม9มา1ตัวนะครับนะ369มี2ตัวหรือ1ตัวแต่อย่างน้อยมี1ตัวให้เห็นแต่อาจารย์ว่ามี2ตัวไม่ครบ3ตัวหรอกนะครับ ครบ3ตัวถือว่าฟุกนะครับ ตัวนี้วันนี้นะครับสงวนสูตรนะงวดนี้สูตรนี้โอ้โหอาจารย์เช็คดูแล้วมันน้ำลายยืดเลยนะครับตัวเดียวมาตัวเดียวยังไม่มีใครยังไม่เปิดที่ไหนนะครับช่องไหนก็ไม่มีนะครับนะช่องไหนก็ไม่มีตัวเดียวมาตัวเดียวว่ามาถึงเรามันจะเข้าไหมนะครับนี่มาถึงเราแต่อาจารย์เช็คสูตรแล้วก็ให้สูตรมาแล้วแต่สงวนไว้ก่อนนะครับนะให้สูตรมาแล้วนะครับ ให้สูตรมาแล้วสูตรนี้ไม่ใช่ของอาจารย์นะ <coughs> ของอาจารย์นี่นามให้สูตรมาแล้ว <coughs> สูตรมีที่มา อันนี้ก็แจกสูตรไปแล้วนี่สูตรนี้ ให้สมาชิกไปแล้ว <coughs> อันนี้ก็ให้ไปแล้ว อันนี้ก็ให้ไปแล้วนะ <coughs> ไปดูคลิปเก่าๆได้นะครับนะเห็นไหมพูดมากยายแคกแคกเลยถ้าจะมี อากาศฝนตก 4-5 วันติดอ่ะ โดนผลไม่ได้เลยนะครับ ตัวเดียวมาตัวเดียวหลักร้อยนะครับนี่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 นะครับสงวนลิขสิทธิ์โอ้โหทำไมรู้ช้าจังเนาะวะ มันจะเดินอีกต่อไหมอ่ะเดินไม่เดินก็ให้ท่านมันจะไปดูนะ ว่ามันชนวันนี้เพราะไอ้นี่มา2ตัวไงไอ้นี้มาตัวเดียวมามันชนถ้าไม่ชนกันก็ตัวใครตัวมันแหละแต่อันนี้มาแค่10หน่วยแต่อันนี้มา3หลัก8ตัวเดียวมีไหมเอาในนี้เอาขยายให้ตัวนั้น วันนี้ลงทั้งลงทั้งล่างไม่ต้องลงหลายคลิปชดเชยเมื่อวานไม่ได้ลงนะครับนะ8ตัวเดียวอ้าวมี8มี8 6 8 6 3นะอันนี้ก็มี6 3นะครับอันนี้2ตัวเดียวมี2ไหมมี2ออก209นะครับ209มี2ถ้าไม่มีตัวใครตัวมัน7ตัวเดียว อ้าวมี7นะครับชน7นะ ถูกนะครับงวดนี้ถูก งวดนี้ถูกนะครับงวดนี้ถูก7ตัวเดียวอ้าวชนครับชนตัวนี้นะ7ชน7นะครับคือหลักร้อยนะตัวนี้ตัวทำเงินนะท่านเตรียมไว้เลยเตรียมรวยเลยถ้าท่านจับเน้นๆคู่ไว้จาก2คู่3คู่หรือ9คู่ท่านเอาตัวนี้ไปโยนเปี้ยงเลยนะครับ3มีไหมมีชนนะครับถ้าไม่ชนก็ตัวใครตัวมันนะครับ8ชนอ้าว8ชนนะครับนี่8ชนนะ5มีไหมมี5มีนะครับ5มีนะครับ6อ้าว6มีไหมมี6นะครับมี6นะ2อ้าวมี2ไหมมี2ครับมี2นี่ชนหลักร้อยนะครับ ว่ามันไอตัวเด่นตัวนี้หลักร้อยมันชนไอกลุ่มตัวสูตรมาตรฐานไหมถ้าชนโอเค3อ้าวชนนะครับชน3นะอันนี้ก็ชน3นะครับวันนี้3ชน3อีกนะครับนะ3อ้าวชน3อันนี้เป็นข้อมูลนะครับคณิตศาสตร์ย้อนหลังให้ดูครับคาดคะเนล่วงหน้าแต่เราไม่รู้นะแต่ย้อนหลังมันแม่นอยู่แล้วแหละทุกสำนักย้อนหลังแม่นทุกเจ้าแหละแต่อนาคตไม่มีใครรู้หรอกทุกสูตรมันก็ต้องทำย้อนหลังนะครับถ้าไม่ทำย้อนหลังไม่รู้ว่าสูตรมันมายังไงนะครับทำย้อนหลังหมดนะครับนะ อันนี้ แต่เดินหน้าไม่มีใครรู้หรอกเดากันหมดอะเดาทุกสำนักนะเดาต่างคนต่างเดาใครจะเดาแม่นแค่นั้นเองนะครับนะ3เอาชน3นะครับ2มี2นะครับ3อ้าวมี3ถูกนะครับ8ชน8นี่เพราะไอ้นี่มา3หลักไง ไอ้นี้ตัวเดียวมาตัวเดียว8อ้าวชน8ถ้าไม่ชนก็ตัวใครตัวมันนะครับ8ตัวเดียวนะครับ 8ตัวเดียวมางวดนี้3ตัวเดียวงวดที่แล้ว3ตัวเดียวออก3 5 6งวดนี้อะไรยังไม่บอก <laughs> คอยกดติดตามไว้โทษทีนะครับบอกครับบอกนะเดี๋ยวนี่ชนนะครับ9ตัวเดียวงวดนี้ครับมาไหมนี่ชน9นะครับชน9นะ ชน9เลยนะจ๊ะ9มีแล้วนะจ๊ะ9มีแล้วนะครับนะสูตรอาจารย์รู้แล้วก็ให้สูตรแล้วแต่ยังไม่สงวนลิขสิทธิ์สูตรบอกเดี๋ยวเกินไปนะครับเอาไว้ก่อนให้ท่านติดตามไว้ท่านจะได้ถ้าเดินต่ออีกกดติดตามไว้ท่านจะได้ตัวเดียวมาตัวเดียว หายากนะครับสูตรตัวเดียวมาตัวเดียวมันก็เดินยาวเหมือนกันก็ พอดีมันชนถ้าไม่ชนก็ตัวใครตัวมันเข้ามา1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 7 18 18งวดติดตัวเดียวมาตัวเดียวหลักร้อยนะครับไม่มีใครทำได้ไม่เลยแต่มันทำสูตรเยอะเหลือเกินท่านมิตรมีตั้งโอ้โห15จุดนะ <laughs> สูตรนี้ลองไปตามดู15จุดแต่ท่านจะมี15จุด โอ้แต่ละจุดนี่ ทั้งลบทั้งบวก4 5ที่6ที่7โอ้เยอะแยะไปหมดท่านจะพิอาจารย์นั่ง ทำสูตรเดียวนี่เกือบ นะ เป็นชั่วโมงอ่ะย้อนเราดูอ่ะเป็นชั่วโมงครึ่งอ่ะย้อนดูมันหลายจุดเหลือเกินเลย <coughs> เอาไปแค่นั้นแค่เอาตัวเอาเลขไปเลยง่ายดีนะครับถ้าเข้าต่ออาจารย์ก็ทำให้ต่อนะครับมันหลายจุดเหลือเกินไอ้นี้ ตัวนี้ หลายจุดมากนะครับแต่ตัวนี้สูตรนี้ บอกไปแล้วนะรู้นะสูตรนี้หลายสำนักก็ลงแล้วนี่สูตรนี้นะครับนะในสูตรนี้อาจารย์รู้แล้วเนี่ยถ้าจะไม่ใช่ก็รู้แล้วสูตรนี้ เนี่ย มันชน9นะจ๊ะ มันชน9นะงวดนี้นะฝั่งนี้นะฝั่งนี้ได้อะไรอ่ะ ก็มี9เหมือนกัน นี่ฝั่งนี้มา2ตัว ถ้าไอ้นี่ชนไอ้นี่เข้าตลอดนะเดี๋ยวจะเที่ยวหน้าเดี๋ยวอาจารย์จะมาชนให้ดูนะครับไอ้2 0นี่ชนมาตลอดเหมือนกันนะครับแต่ตัวเดียวมีตัวนี้มันจะผ่านไหมเนี่ยมันย้อนหลังมันแม่นแหละ ลงนี้งวดนี้งวดแรกนะอย่าบอกก่อนว่าลงหลายงวดเนี่ยอันนี้งวดแรกนะมันจะสอบผ่านไหมก็คอยดูติดตามก็แล้วกัน9ตัวเดียวใครชอบหลักร้อยตัวเดียวนะครับ หลักร้อยตัวเดียวนะครับเข้ามาแล้ว18งวดนะ นี่ แล้วยังไม่มีช่องไหนลงด้วยลงที่ช่องแรกเพราะว่าเพิ่งทำ <laughs> เพิ่งได้สูตรมาเมื่อกี้นี้เมื่อคืนนี้เมื่อวานที่ไปดูทั้งวันนั่นแหละ ไปหาสูตรมาฝากท่านสมาชิกหาอาจารย์นิรนามนี่ได้มาตัวเดียวเนี่ยทั้งวันได้ตัวเดียวในโคโลนี่แหละ <laughs> ไม่ได้มากมายแล้วได้ตัวเดียวนี่นะ นะไอ้สูตรนี้ก็ให้ไปแล้วข้างล่าง2ตัวมาตัวนี่2ตัวมาตัวให้ไปเลยนะครับนะ นี่ชอบก็ลองดูนะครับไม่ชอบก็ผ่านนี่คือการคาดคะเนคาดเดาว่างั้นเดามีหลักการอ่ะเดา นะ ไม่ใช่ว่าจะใครไปรู้หรอกล่วงหน้าไม่มีใครรู้อนาคตมันย้อนหลังมันเข้าทุกงวดอ่ะ เข้าทุกงวดอ่ะนี่แต่สูตรนี้ดีนะอาจารย์ดูแล้วดูอีกไม่มี8ด้านแบว8นะครับไม่มี8ในงวดที่แล้วไม่มีงวดนี้มันหายอะไรเนี่ย หายอะไรเนี่ย ถ้ามา3ตัวมันหายอะไรเนี่ยหาย7หาย4หาย5 4 5 7ไม่มีเนาะนี่4 5 7ไม่มีเลยนะเนี่ยแต่สูตรนี้มา3ตัวนี่ นี่นะครับสี่นี้ไม่มี สูตรนี้หายอะไรนี่ เว้ยหายถ้า4 4 4 5 7 8นี่4 5 7 8 4 5 8ไม่มีก็เหลือ3 6 9สิบังคับ10หน่วย9ก็มีหรือจะมา3ตัวพ่อแม่พี่น้อง9หลักร้อยแล้วเรื่องออกตัวเก่าออกซ้ำๆซากๆไม่ใช่ว่า3 5 3 5 3 5ไอ้3 5 6มา2ตัวไม่ใช่ว่า3กับ6มา2ตัวนะ ไม่ใช่มา6 9 3 6 3 9นะท่านเจมพิกเนอะเพราะ9มันหลักร้อยอยู่แล้ว9มันหลักร้อยอยู่แล้วใช่ไหมครับ ถ้าอันนี้มา2ตัวนี่มันก็เหลือ6 3 9อ่ะ เหลือ6 3 9 6ไม่ใช่9 3 6หรือ9 6 3มันออกซ้ำๆซากๆเลยเป็นไปได้นะ เป็นไปได้นะอย่าคิดว่าเป็นไปไม่ได้นะหวยผักหลังนี่เห็นไหม65ยังออก56เลย หรือ6จะอยู่อีกพ่อแม่พี่น้องนะ6 9 3 6หรือ9 6 3นะลองไว้ดูนะครับลองไว้ดู ให้มาเยอะแล้วให้คุ้มเลยเอาหวยลาวใครชอบหวยลาวนะนี่ลาวมือแรงนี่ เด่น9กับ0 9กับ0ฟัน0ตัวเดียวลาวครับลาว11กันยานะ ลาว ว่าวันนี้วันที่เท่าไหร่ วันนี้เท่าไหร่วันที่10ใช่ไหมเขียนผิดหรือเปล่านี่ วันนี้ <coughs> วันพุธใช่ไหมครับ วันก่อนออกอาจารย์ก็ให้แต่ทางไลน์เข้านะ ให้เข้า7337มันออกอะไรนะ3798ใช่ไหมครับนะ วันนี้เป็นวันละวันนี้วันที่9หรือที่10ที่10เนาะ อาจารย์เขียนผิดในที่10นะครับ ที่10นะ นี่หวยลาวนะครับหวยลาวนะ หวยลาวนะครับหวยลาวนะ9กับ0ฟัน0ตัวเดียวเด้อ ไม่สับสนนะนี่ใครชอบ ใครอยากได้คู่ชุดก็อยู่ให้ในไลน์แล้วลายแต่นี่ใครชอบเขาชอบฟันตัวเดียวไงเอาตัววิ่งก็ได้อาจารย์เอาก็ตาม ไม่ ขัดศรัทธานะครับ9กับ0นะใครไม่มี9กับ0ไม่ต้องเล่นนะหวยลาวมือแรงนี้นะครับผม แค่นี้ก่อนนะครับขอให้โชคดีมีใจทุกท่านขอให้ ได้สูตรไหนขอให้สูตรนั้นปังๆด้วยเถิดนะครับนะคิดสิ่งใดสมดังปรารถนานะครับนี่ข้างล่างก็ลองไปทำย้อนดูนะครับ2ตัวมา1ตัว อันนี้คาดเดาคาดคะเนล่วงหน้าใครชอบก็เอาไม่ชอบก็ผ่านขอให้โชคดีมีชัยสวัสดีครับ